สวัสดีครับ ผมหมอทันนะครับ พบกันในช่วงทันโลกกับหมอทันนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาเจอพบกับสมุนไพรที่ แดงที่สุด ลิ้นอะไรแดงที่สุดก็คือลิ้นนี้ครับ ลิ้นกระบือกระบือลิ้นแดงหรือ กระบือ7ตัวนะครับ ก็คือต้นลิ้นกระบือนะครับ อันนี้สรรพคุณโดยรวมก็จะเป็นสรรพคุณเกี่ยวกับทางสตรีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้มทานเนี่ยก็จะช่วย เรื่องระบบขับเลือดขับน้ำคาวปลา มดลูกไม่เข้าอู่ หรือว่ามีเลือดเสียตกค้างคือทุกวันนี้เป็นปัญหาเยอะครับ ที่ผมเคยเจอคนไข้ส่วนใหญ่ จะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนปวดประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ดีเป็นลิ่มเป็นก้อน หรือว่ามาแล้วมีอาการตกขาวปวดท้องมวนท้อง ซึ่งพบเยอะครับเพราะว่าทุกวันนี้คือ การใช้ชีวิตหรือการทำงานส่วนใหญ่จะเป็นนั่งอยู่ในออฟฟิศเจอแอร์เย็นๆซึ่งทำให้ร่างกายเย็นพอเย็นแล้วระบบร่างกายก็จะไม่ค่อยมีการได้ขับของเสียออกมาแล้วการเคลื่อนไหวร่างกายหรือการทำงานเนี่ยจะเป็นลักษณะการนั่งอยู่ประจำที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ทำให้ระบบร่างกายเนี่ย ก็เสียสมดุลสมัยก่อนเนี่ยมีการเดินมีการแบกมีการหามมีการยกทำให้ระบบร่างกายระบบ กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติแต่ทุกวันนี้คนเราอยู่ในสภาวะที่นั่งนิ่งๆและก็แอร์เย็นๆ ก็ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องระบบมดลูก ระบบประจำเดือนเป็นประจำเดือนปวด ประจำเดือนประจำเดือนมาน้อยมาเป็นก้อนมาเป็นลิ่มหรือว่าแม้แต่เป็นซีสในมดลูกหรือว่ามะเร็งมดลูกหรือว่าตกขาว ผมก็มีมาแนะนำตัวสมุนไพรที่สามารถทำเป็นชาได้อันนี้คือต้นของ ลิ้นกระบือหรือกระบือ7ตัวคือช่วยในการขับน้ำคาวปลาขับประจำเดือน ต้มทานประจำเดือนจะ ดีขึ้นครับมีการระบายประจำเดือนออกได้ดีแล้วก็ มีการใช้มาช้านานแล้วนะครับประวัติการใช้ อย่างเช่นทางชวาทางอินโดนีเซียทางมาเลเนี่ยก็จะใช้ใบสดตำในการพอกห้ามเลือดแต่ทางจีนหรือทางไต้หวันฮ่องกง จะใช้ในการต้มกินรักษาแก้โรคคางทูมคออักเสบหรือว่าเจ็บคอครับ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรที่เกี่ยวกับสตรีโดยตรงส่วนใหญ่นะครับ เป็นกับสตรีเลยก็คือพวกตกขาวพวกมีอาการ มดลูก เป็นเนื้องอก แต่ส่วนใหญ่ก็คือมีงานวิจัยว่าฤทธิ์ของ ต้นนี้ครับสามารถที่มีผล ส่งผลกับมดลูกทำให้ มีมดลูกมีการบีบตัวได้นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าท่านใด มีการท้องอ่อนๆหรือคิดว่ากำลังจะตั้งครรภ์หรือว่าตั้งครรภ์อยู่แล้วนี่ ผมไม่แนะนำให้รับประทานนะครับเพราะว่าตัวนี้อาจจะมีผลกับเด็กในครรภ์ได้เพราะว่า มีการฤทธิ์ในการขับและก็บีบมดลูก ครับผม แต่ก็สามารถเอาไปตากแห้งและทำเป็นชาชงได้ครับอันนี้คือต้น ลิ้นกระบือหรือกระบือ7ตัว วิธีดูง่ายๆคือว่า ลำต้นจะเป็นลักษณะ เป็นไม้พุ่มนะครับ ครับผม ใบด้านบนจะเป็นสีเขียวแต่พอพลิกขึ้นมาปั๊บจะเป็นสีแดง ก็มีฉายาเรียกว่าลิ้นกระบือเพราะว่า แดงเหมือนลิ้นกระบือครับผม ก็มีอาการมีช่วยเรื่องแก้ปวดแก้เมื่อยได้นะครับ ในบุรุษแต่ส่วนใหญ่จะเป็นยาของสตรีมากกว่านะครับในตัวนี้ ครับผม แต่ผมขอเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าสตรีที่มีครรภ์หรือตั้งครรภ์นี่ ไม่ควรที่จะรับประทานหรือเอาไปทำเป็นชาชงทาน แต่แนะนำว่าสาวออฟฟิศหรือว่าผู้ที่มีประจำเดือนไม่ดีเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอาไปตากแห้งแล้วก็ไปชงเป็นชาทานได้ผสมกับน้ำขิงผสมกับยาร้อนๆซึ่งจะทำให้ระบบประจำเดือนและการไหลเวียนโลหิต ดีขึ้น ลด ความเสี่ยงที่จะเป็นซิสในมดลูกลดความเสี่ยงที่จะเป็นไข้ทับฤดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ดีตัวหนึ่งสำหรับสมุนไพรใกล้บ้านของเรานะครับผม อย่างนั้นวันนี้ผมก็ขออนุญาตท่านผู้ชมลาไปก่อนนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ